ต้องบอกว่าโดยแนวทางเนี่ยเรามองอย่างจีนเนี่ยพูดถึงจีน3เส้นนะครับแต่ว่า ในส่วนของเราเนี่ยเรามองว่า เราเปิดสมุยฮ่องกง
อือฮึ
นะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่เราเคยบินอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่ง ในจุดนี้เนี่ยเรามองว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นอีกประตูหนึ่งเพื่อที่จะเข้ามาสมุย
อือฮึ
นะครับเพราะว่าสายการบินต่างชาติอื่นๆ ที่บินเข้ามาในภูมิภาคเราเนี่ยก็จะบินผ่านฮ่องกงเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับก็จะเป็นผู้โดยสารที่เราคาดหวังจากเส้นนี้เนี่ยนอกจากคนจีนเอง
ค่ะ
ก็อาจจะมีผู้โดยสารที่มาต่อเครื่องที่ฮ่องกง
อืม
เข้ามาสมุยด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะมาจากที่ใดก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับในส่วนของจีนอีก2เส้น
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับที่จะทำการบินก็จะเป็น สมุยฉงชิ่งกับสมุยเฉิงตู
อือฮึ
นะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการตามที่ได้เคยเรียนไว้นะครับ
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ที่เราคาดหวังคือจะเป็นจีนเลยเป็นคนจีนซึ่งอยู่ในภูมิภาคทางตะวันตกของประเทศนะครับก็ เขาก็จะเป็น กลุ่มจีนที่มาเที่ยวเกาะสมุยนะครับมาเที่ยวทะเล ครับ
อืม
ก็จะเป็นสองลักษณะ
อืมที่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นี่คือกำลังขออนุญาตเรื่องตัว schedule อะไรพวกนี้
ใช่เพราะตอนนี้เนื่องจากพอโควิดใช่ไหมสายการบินก็มีการหยุดบินนะครับตอนนี้พอจะกลับเข้าไปทำการบินใหม่ก็ต้องมีขั้นตอนอ่ะต้อง
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสองเส้นเดิมเหมือนกันที่เราเคยบินแล้วก็
ใช่
หยุดไป
ใช่ใช่ใช่ แต่วิธีการขอมันจะต่างกันเพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันคือเราบินกับจีนเลย
อือฮึ ค่ะ
นะกับฮ่องกงเนี่ยมันเป็นเหมือนอีกลักษณะหนึ่ง
อือฮึ
นะครับก็คือสามารถคุยกันไปได้แล้วก็ ขอเพิ่มเที่ยวนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความพร้อมของตัวสนามบินฮ่องกงเองว่าเขาจะรองรับ
ค่ะ
คือปัญหาเรื่องเดิมๆก็คือบุคลากรไม่พอรองรับเที่ยวบินเพิ่มไม่ไหว
อืม อือฮึ
อะไรพวกนี้นะครับก็ แต่ว่าเนี่ยเราได้ตารางแล้วเราก็เริ่มเดือนกรกฎาคมนี้
อา